ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทราบ เกี่ยวกับสินเชื่อธนาคารออมสิน เปิดให้กู้รอบใหม่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังข่าวสาร รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จากกรณีทางด้านธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกมาตรการเงินกู้ฉุกเฉิน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ในช่วงสถานการณ์ที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 รอบใหม่นี้นะครับ ในชื่อสินเชื่อเสริมพลังฐานราก ในวงเงิน 10,000 ล้านบาท เปิดให้กู้สูงสุดรายละ 50,000 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์และบุคคลค้ำประกันใดๆ โดยเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ล่าสุด ทางด้านธนาคารออมสิน ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับผม ทางธนาคารมีการปรับเกณฑ์สินเชื่อเสริมพลังฐานราก โดยผู้เคยกู้สินเชื่อฉุกเฉินในปี 2563 ก็สามารถยื่นกู้ได้อีกครั้ง โดยผู้กู้รายเดิมต้องการกู้ใหม่ ทางธนาคารออมสินเปิดให้กู้รายละ 20,000 บาท และต้องมีประวัติการผ่อนชำระดีในช่วงที่ผ่านมาด้วยถึงจะสามารถกู้ได้สำหรับเกณฑ์การพิจารณาอนุมัติสินเชื่อเสริมพลังฐานรากสำหรับผู้กู้ จะต้องไม่เคยมีประวัติหนี้เสียมาก่อน ถึงจะมีสิทธิ์ในการกู้ครั้งนี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ไว้เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ